เดือนหน้าเราจะไปไต้หวันกันใช่ป่ะวันนี้ฉันตั้งใจจะมาเอาเสื้อหนาวเว้ยอยากจะได้สักแบบถ้าจะซื้อแบรนด์ดีๆอ่ะเสียดายตังค์กระเป๋าไม่มีที่ใส่อะไรยกเว้นชุดกันหนาว
แหมบอกมีที่ใส่
ทั้งที่ไม่ได้หนาวอะไรขนาดตรงนี้คือโซนเสื้อผ้ามือสองวินเทจโห
เออเขียวนี่สวยดีนะ
เขียวนี้
เออ
หุยตัวนี้เอาหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวบินสองสามสี่จะตามมา
ความจริงเราก็ไม่ต้องซื้อของแพงก็ได้เนาะ
อืมบอกใครดี
บอกใครดี
เอากระจกไหม
อุ้ยเท่าไหร่
ควรไหม
สี่สิบบาท
จริงป่ะ
อืม
ห้าบาท
<laughs>
ห้าบาทโอนได้
ช็อกไปอีก
ตัวร้อย
เออ
โอ้ตรงนี้ตัวละยี่สิบอ่ะ
งงมากนะ
เออ
เราซื้อไว้ตั้งเยอะแล้ว ก็ยังงงอยู่ว่า
จะซื้ออีกทำไมใช่ไหม
จะซื้อทำไม แค่มีก็ใส่
ก็มันยังไม่ได้เริ่ม
ครบวันแล้ว เดี๋ยวขาดด้วยนะ
เธอแต่เรายังกลับไม่ได้เขายังไม่ได้รองเท้าเลยอ่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล
วันนี้มาเจอกับเป้กับจัมโบ้นะคะ จากคลิปที่แล้วที่พาไปเดินยูเนียนมอลล์รู้สึกแบบกระแสตอบรับดีมากเวอร์ ว่าคนนี้ช่วยเลือกของดีมาก
ว่า
ฉันก็เลยเอออยากพานางมาช่วยเลือกอีก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะบอกตรงๆนะ ว่าก็ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนที่จะช่วยเลือกของกับผู้หญิงได้ แต่นี่ขออวยแฟนนิดนึงว่าแบบ
เขาเป็น calculator เคลื่อนที่
เออว่านางอ่ะมีความแบบพยายามในการช่วยฉันเลือก ฉันก็เลยพามาบุกตลาดปัฐวิกรณ์เลยค่ะ คือมันอยู่ที่เกษตรนวมินทร์เนาะตรงเนี้ย
เออ ใช่ใช่
โอ้ยแต่ขับรถ
อยู่บางกะปิอยู่บางกะปิ
ขับรถมาแล้วก็ไม่รู้เออมันคือเรียกว่าบางกะปิใช่ไหมแถวนี้
อยู่บางกะปิ
ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเคยดูแต่คลิปคนอื่นว่าเขามาซื้อของได้แบบทั้งสวยแล้วก็ถูกเว้ยแต่ว่าไม่เคยมาเอง อันนี้ก็คือครั้งแรก แล้วตรงเนี้ยที่เราพามาบุกก็คือเป็นโซนโครงการใหม่เลยเผื่อใครที่แบบเคยมาแล้วยังไม่เคยมาว่าเออโซนโครงการใหม่อ่ะมันมีอะไรก็เนี่ยแหละต้นคลิปของเรานะคะ จะเป็นโครงการใหม่เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง
คือเราสามารถแบบขึ้นไปแล้วก็
คือคักมากดูดิเขาขึ้นไปปีนกันอย่างนี้เลยอะคือในในเนี้ยมันก็จะมีของดีอยู่ด้วยใช่ปะ
แต่แต่ดีได้แต่อะไรเสีย
เออเขาจะบอกว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมาตลาดอะไรพวกเนี้ยเราเราต้องบอกก่อนว่าเราต้องวางแผนไว้ก่อนว่าเออวันนี้เราจะมาเอาเสื้อผ้าโทนไหนอะไรยังไง เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ อันนี้ก็ฟังจากคำที่คนอื่นเขาแนะนำมาอีกทีหนึ่งนะ เช่น อย่างเดือนหน้าเราจะไปไต้หวันกันใช่ป่ะวันนี้ฉันตั้งใจจะมาเอาเสื้อหนาวเว้ยอยากจะได้สักแบบสองสามลุคเพราะว่าการใส่เสื้อหนาวที่เมืองไทยมันคงไม่ได้ใส่อยู่แล้ว แล้วแบบถ้าจะซื้อแบรนด์ดีๆอ่ะเสียดายตังค์แต่ฉันมีมีแบบในใจเลยว่าฉันอะอยากได้แบบไหนเว้ยก็เลยจะเอาเสื้อหนาวแล้วก็อาจจะเอาแบบรองเท้าบูทด้วยแต่กระเป๋าอะไม่เอา
โอ้นี่ไง อืม อ่าอ่า
สำหรับเธอเธอเอาอะไร
ถ้าเสื้อกันหนาวก็ได้
อันนี้มันเลียนแบบอันนี้ลอกเลียนแบบจ้าลอกเลียนแบบใช่ไหม
เออเออเออ
อ่ะฉันจะบุกแล้วตอนนี้เราตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราเดินไปดูโซนอื่นก่อนค่ะเอาจริงๆมันมีของสวยเยอะเลยนะแต่ว่าอยากอยากดูให้ทั่วก่อนตะกี้เกือบลุยแล้วก็คือลุยไปแล้วอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่แบบว่าเออแพ้อากาศนะคะอัดยาแก้แพ้มาได้เลยเพราะว่าฝุ่นมันเยอะอย่างเป้อย่างเงี้ยเป้เป็นภูมิแพ้ก็คืออัดมาเลย
ลุย มันฝุ่นเยอะ
ซึ่งขนาดอัดมาแล้วยังคันตา โอ้ สวยอ่ะ สวยอ่ะ ดูร้านนี้ดิ อย่างสวยมี fur ด้วย ดูดิ ดูดิ
อืม
สวยมาก แต่เอาจริงๆก็คือที่มีเยอะก็คือเสื้อยืดเนาะ เสื้อยืด
แต่อาจจะมีแบบ rare item ในนี้นะที่แบบ
น่าจะมีนะ น่าจะมี
เออถ้าคนดูเล่นเป็นอ่ะ
ไม่แล้วเขาอะจัดโซนสะอาดนะดูดิ เขาแยกเป็นสีเอาไว้เว้ย อย่างยืดกันเนี่ยยืดขาว ยืดเทา ยืดสีอะไรเงี้ย
คนละห้าสิบบาท
เฮ้ย ตัวนี้ห้าสิบบาทเอง เนื้อดีปะ
ธรรมดาทั่วไป
ทั่วไปฮะ แต่ห้าสิบบาทมันถูกมากเลยนะเว้ย
อืม
เขาอะใส่ได้ แต่เธออะเรื่องมาก เขารู้เธอใส่ไม่ได้ คือที่ฉันดูมาเขาบอกว่าเขาจะแบ่งโซนใช่ปะ ก็แบบอันนี้เป็นโซนเสื้อผ้า อันนี้เป็นโซนเครื่องครัว โซนของใช้ แล้วก็เป็นโซนอาหาร แต่อันนี้แบ่งโซนไม่ถูกละ ไม่ชุดกันหนาวที่เขาอยากได้อะมันไม่ใช่ชุดยาวไว้จำ มันจะเป็นชุดแบบสั้นๆหน่อย ชุดแบบ
อ๋อเข้าใจแต่มันเป็นมันเป็นแฟชั่นเพิ่งมาไงพวกนั้นน่าจะหายาก
ใช่ๆ แต่ว่านี่มันชุดยาวเยอะ เออ ไม่ไม่ใช่สั้นแบบขอบนะ สั้นแบบตัวปกติอะแหละ
เออรู้รู้
แต่อันนี้มันยาว มันแบบเป็นโค้ทอะ เออ โค้ทเลย
เขาบอกว่ามันเป็นของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เลยมีแต่ยาวๆมั้งเห็นเขาเขียนเออ
อ๋อ คือกลัวแบบกระเป๋าไม่มีที่ใส่อะไรยกเว้นชุดกันหนาว
แหมบอกมีที่ใส่ซื้อมาใบเบ้อเร่อขนาดนั้น
ทั้งๆที่ไม่ได้หนาวไงขนาด ไม่ใช่มันก็ต้องแบบเหลือที่เอาไว้ใส่ขนมกลับมาเปล่า เดินตามซอยอย่างงี้มะ
เออ
อุ้ย ยีนดีๆทั้งนั้นเลย
ร้อยเดียว
เออโอ้ร้อยเดียวเองอะเขาว่าเผลอๆมีไซส์เธอนะอุ้ยอันนี้เอวเท่าไหร่วะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ว่าอยู่ทำไมมันใหญ่จัง
น่าจะเป็นเรื่องไซส์ที่หายากอะเนาะ
หรือว่า จะไปดูโครงการอีกโครงการหนึ่งก่อน
เออไปดูก็ได้ปะ
เนาะ ไปตะกี้ก็คือเราตัดสินใจไปโครงการใหม่ก่อนใช่ปะมันก็เลยเหงาๆหน่อย
เออ
แต่พอมาโครงการเก่าปุ๊บก็คือโอเคของเยอะมากคึกคักแล้วลมดีนะวันเนี้ย
มันดูแบบคึกคักกุ๊กกุ๊ก นี่ไงเธอก็มีป้ายอยู่ข้างบนน่ะ
ไหนอะ
เสื้อผ้าแฟชั่น
อ๋อ เสื้อผ้าแฟชั่น เอ ที เอ็ม ห้องน้ำ
เออ
ตรงนี้คือโซนเสื้อผ้ามือสองวินเทจ
ใช่
เห็นป้ายปะ
ไหน
นี่ไง
อ๋อนี่กลิ่นอาหารลอยมา
มีขายแบบ อุปกรณ์แต่งผ้าด้วย อ๋อ ตรงนี้นี่เองที่เขาดูมาที่มันจะเป็นแบบแผนผังอะว่าแบบโซน B เป็นเสื้อผ้ามือสอง
เออ
แล้วก็โซน A เป็นเป็นของใหม่
อาหารปะ
แล้วก็มีด้านขวาเป็นอาหารแล้วก็มีด้านหลังเป็นของของใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้วอะเป็นของใช้ที่นำเข้าอะเฮ้ยมีกระเป๋าเดินทางเฮ้ยเธอไปดูกระเป๋าเดินทางกัน
อ๋อ โอ้มีทุกไซส์เลยนะ
เอาดีๆ ดูดิ ดูดีมากเลยอะ
เออ
ถ้าลองจับดิ มันไม่ก้องแก๊งเลยเว้ย
เออดูแข็งแรง ดูแน่นหนาดิ
เป็นไง ต้องไปซื้อไหม American Standard เนี่ย
ซื้อ
<laughs> อยู่ดีเหรอ
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยแต่ฉันว่าอันนี้มันโอเคเลยว่ะ แบบเนี่ย การหยิบจับอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เราไม่น่าซื้อเลยอะเสียตังค์ต้องเยอะอะจำ
โอ้ย
โอ๊ยอะไรโอ๊ยอะไรโอ๊ยใช่
โอ้ยเราชอบเสียตังค์
โอ๊ยเราไม่ชอบเสียตังค์คุณเขากำลังผิดหวังกับกระเป๋าเดินทางอยู่นะคะคือเราเพิ่งไปช็อปกระเป๋าเดินทางมาแพงมากเดี๋ยวรีวิวให้ดูแล้วกัน
อันนี้พันสอง
เฮ้ยพันสองกระเป๋าใบใหญ่มากน่าจะสามสิบเอ็ดนิ้วไหน
อันนี้ Samsonite เลยนะเนี่ย
ลากมาดิ Samsonite เลยเหรอ
นี่ Samsonite
Samsonite คือแพงไม่ใช่หรอ
แต่มันเก่าแล้ว
แต่มันเก่าแต่มันแพงไงแต่มันก็ใช้ได้
แต่ไม่มีล้อข้างเห็นปะ
เขาล็อก ไหน อ๋อมันเป็นรุ่นเก่าเฉยๆแล้วราคาเท่าไหร่
เออรุ่นเก่า น่าจะพันหนึ่งหรอมั้งตายพวกนี้
หรอเนี่ยตรงเนี้ยพันนิดๆเอ้ยนี่พันเจ็ดเนี่ยโห
นี้ใหม่หน่อย
โหเราได้ค่าขนมเยอะเลยนะถ้าเราซื้อตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาไม่ไม่ใช่ปัญหา
นะ ใช่ใช่ปัญหาฉันผิดหวังว่ะบางทีก็ซื้อของมือสองได้อุ้ยตรงนี้น่ารักมากจำ ตรงนี้น่ารักเสื้อกันหนาวตัวร้อย
เออ
โอ้เฮ้ยตัวนี้น่ารักว่ะน่ารักไหม สวยนะโคมวินเทจเขาเคยจะแบบหาสั่งซื้อใน ไอ จี แล้วแบบมันแพงมากเว้ย
อืม
ที่แบบว่าจะไปขึงห้องอ่ะอันนี้หกสิบบาท
อืม
มันเป็นวินเทจไงเขาเอาไว้แบบคลุมโซฟังโซฟาอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรน่ารักน่ารักมีอะไรสวยๆจำ
อืม
มีตุ๊กตาด้วยอ่ะจะเข้อ้วน I love จะเข้
เฮ้ย ตะเข้
เธอเสื้อผ้ามันหมดแล้วเปล่า
นี่ไง
อ๋อหมายถึงโซนด้านหน้าเหรอ
สูตรโค้ดด้านหน้า
เฮ้ย Uniqlo
อืม
จริงปะจริงปะ
ก็อาจจะ
อ๋อตรงนู้นก็มีเสื้อผ้านี่
ไป
มีขายพวกแบบโลชั่นอะไรอย่างงี้ด้วย จำนี่ไซส์จำเลย
เออ
ดีนะ ดีไหม ตัวละร้อยเนี่ยห้าแถมหนึ่ง เฮ้ยตัวนี้ดูดีนะ เรียบๆดีเนาะ
เออเรียบดีข้างในราวข้างในก็มีตั้งเยอะ
มีแบบอย่างนี้ด้วยขนเป็ด
อืม
โห
เออเขียวนี่สวยดีนะ
เขียวนี้
เออ
ดูแบบผู้ดีราชนิกูลเวอร์
เออ
แต่กำลังคิดว่าจะใส่กับอะไรดีนะกระโปรงสั้นมันยาวกว่ากระโปรงไปแล้วอ่ะเนื้อมันดีมากนะรู้ปะ
เออแต่มันมันจับมาเยีย
ลองจับยัง ถ้าอย่างตัวนี้ขายไงอะคะเอ้ามีแชร์แชร์รับส่วนลดด้วย
แค่แอนแชร์รับส่วนลด
นี่น่ารักอันนี้น่ารัก
อืม
น่ารัก
ใช่ตัวดำนี่ดีตัวเขียวมันจะมีตำหนินิดนึง
อยากได้อันเนี้ย ตรงตรงไหนอะ
ข้างหน้าเลย
ตรงไหนวะ
ตรงกระดุมเห็นปะ
อ๋อแต่ต้องดูราคาก่อนลองได้เขาบอกลองได้ปกติมันใส่ยังไงอะ
เออ
ดูดีไหม
น่ารักดี
อุ้ยตัวนี้เอาตอนแรกไม่ใส่ไม่เท่าไหร่พอใส่ปุ๊บเอาตัวละสองร้อยอันนี้ไม่ต้องใส่มั้งมันติดติดหน้า
เออเออ
เดี๋ยวก่อนสองตัวนี้โบะไว้โบะไว้เธอดูป่ะเสื้อผู้ชายเยอะนะร้านเนี้ย
ตัวมันเล็กอ่ะตัวมันจะเล็ก
เนื้อมันดีว่ะจำ
ๆดูดิมันซื้อให้ลูก
เธอก็จะไปหยิบตัวเล็กดิเสื้อเขาสวยมากร้านเนี้ย
เออเสื้อสวยตัวนี้ก็สวยแต่เล็ก
ไหนลองทาบดิตัวเนี้ยสวย Uniqlo
เล็กใส่ไม่ได้
เสียดายอ่ะไม่งั้นหล่อเลย
สภาพตัวเขาด้วยสภาพตัวเขาด้วย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
มันจะไม่มีไซส์เธอจริงๆเหรอที่เนี่ยมันก็ต้องมีคนอ้วนที่ ใส่ได้บ้างแหละนี่นี่นะเพิ่งเจอชื่อร้านเนี่ย เค ซี Outlet นะคะ แม่ค้าใจดีมากลดราคาให้ด้วยเธอแล้วตัวสีดำนี่ล่ะ
ฮะ
ตัวสีดำนี่ล่ะ
ไม่ชอบอะ
เหรอหล่อตาย ลองทาบดิ
แฟชั่นอะ บ่ใช่สไตล์
มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
มันสนุกอะ
ก็มันดูดีด้วยอ่ะมันแบบมันดีเขาคัดมาแล้ว
มันมันแมน handsome อย่างเงี้ยเหรอ
มันแมน handsome หนักมากลองไหม
แบบหนังหนังใส่ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เล็กไป
ลองไหม เล็กไปอีกเหรอนี่ชุดกันหนาว
เออนี่สวยๆนั่นไงสีขาวก็สวยเมื่อกี้
เบื่อแล้วเบื่อสีขาวอ่ะไปจ่ายตังค์
ไป that's all
จ่ายให้หน่อย
อุ้ย
จ่ายให้หน่อย
ตรงนี้ยังไม่ดูเลยนะบูเป้
โอ้เยอะแล้วมั้งชุดกันหนาว
เอาเหรอ อันนี้ก็เขียวอีกเนี่ย
เขียวเยอะไปแล้วอันนี้แหละได้แล้วตอนนี้เราได้เปิดบิลเรียบร้อยนะคะสามร้อยหกสิบในพันแต่ว่ามันมันคุณภาพดีมากเลยอ่ะไปตรงไหนต่อดีฉันเชื่อว่าพอเราเปิดบิลหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวบิลสองสามสี่จะตามมาเพราะว่ามันเป็นการแบบเปิดดวงอ่ะตรงไหนกัน
ถ้า อยากกินน้ำอ่ะ
อะไรวะกำลังจะเริ่มสนุกเลย
ไม่ก็ไปซื้อน้ำหน่อยแป๊บนึง
อ่าไปไปไป
ซื้ออะโวคาโดเอาอะไร
อวีไฮโซปั่น
เอาอะโวคาโดมะพร้าวปั่นครับ
ร้านนี้นะคะ มะพร้าวน้ำหอมดำเนินสะดวก โป๊ะเขาให้ร้านมันเด่นมากหาง่ายมากเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าจะอร่อยไหมเดี๋ยวฉันจะชิมให้ เผื่อมียาพิษเผื่อมียาพิษ
เป็นไง
นัวมากอะโวคาโดเต็ม
ไหนชิมมะพร้าวสิ
มะพร้าวอ่อนอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
อร่อยมาก
โม่มันนวลดี
เอามะพร้าวอีกแก้วไหม
อร่อย
ไปไหนเนี่ยไปยืนมองก๋วยเตี๋ยว
ยืนยืนมองกากหมู
ว่าละ
แล้วเขาซื้อไส้กรอกด้วย
เฮ้ยของกินที่นี่มันดูดีว่ะ
เขา เขาจะเอาไปเลยใส่เธอเดี๋ยวรถ
ไส้กรอกแหนม
เออของกิน
จิตใจทำด้วยอะไร
ของกินน่าอร่อยว่ะอยู่นี่
มามาถึงสิ่งที่มีสาระดีกว่า อันนี้ก็เป็นแบบว่ากระโปรงยาวๆจริงๆแล้วเขาก็ชอบแบบนี้มากเลยนะ
อืม
แบบเขาเลยไหมอย่างนี้กระโปรงสั้นอะปกติใส่แต่กระโปรงยาว
เธอไม่ค่อยใส่กระโปรงสั้น
กระเป๋าจะขนยังไงพอหรอน่ารักไหมไฮโซมาก
ไฮโซดิ
แต่เขาว่ามันก็ทับลายกับตัวสีเขียวเมื่อกี้
เออทับลายกัน
ตรงนี้ตัวละยี่สิบอ่ะ
งงมากนะ
เออ
ความจริงเราก็ไม่ต้องซื้อของแพงก็ได้เนาะ
อืมบอกใครดี
บอกใครดี
เอากระจกไหม
เฮ้ยเขาไม่ใช่คนที่ชอบซื้อของแพงซะหน่อย
โอ้โหตัวนี้จี๊ดเวอร์ร้อยเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวคิดการ์ด
ห้าบาท ห้าบาทโอนได้ไหนดูดีตัวห้าบาทเป็นยังไงมานี่มา
<laughs> ช็อกไปอีก นะสแกน
เหมือนตัวที่อยู่ในตู้เขาเลยอ่ะ
พวกตัวที่เจอเธอซื้อสองร้อยอ่ะ
เออ คืออารมณ์ว่าห้าบาทอ่ะมันจะเป็นเสื้อแบบเหมือนเสื้อในตู้เราอ่ะ
อืม
ที่เราใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกก็คือ
จนแบบผ้าบางไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่เออแบบจะผ้าบางแล้วก็เลอะนิดหน่อยเฮ้ยดันน่ารักเลยดิน่ารักไหม
น่ารักเท่าไหร่
ควรไหม
สี่สิบบาท
จริงป่ะ
อืม
เอาไปใส่ตอนไหนวะ Airport Look
อยู่บ้าน
Airport Look สีชมพูอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
หรือ Airport Look คนเป็นสีเทา
สีชมพูดีกว่าได้ทั้งคู่อ่ะเราชอบสีชมพูมากกว่า
เธอไงตัวนี้เธอน่าจะใส่ได้
ได้
อาจจะเป็นตัวที่เธอชอบก็ได้ใครจะไปรู้
เออเขาให้ดูอะไร
อะไรอ่ะ โอ้ไหนไหน
เออให้ดู
เหงื่ออยู่ใต้ราวนมน่ากลัวมากไม่ร้อนเลยใช่ปะก็ดีงั้นก็เดินอีกสักสองตลาดก็พอเดี๋ยวเราไปนี่ต่อเราก็ไปจตุจักร
ไม่หรอก
ก็เธอไม่ร้อน ไม่ร้อนเลย
โกรธ อุ้ยนี่ไงเสื้อเสื้อกันหนาว
อุ้ยเอา
เต็มเลย
เอากล้องแล้วล่ะ
มาน่าซื้อไว้ป่ะไปญี่ปุ่น
น้ำตาลนั้นน่ะสั้นๆที่เธออยากได้ ก็เราซื้อไว้ตั้งเยอะแล้ว ก็ยังงง
ก็จะกระจะกระโดดเข้าไปแล้วนะ
ก็ยังงงอยู่ว่า
จะซื้ออีกทำไมใช่ไหม
จะซื้ออีกทำไมแค่มีก็ใส่
ก็มันยังไม่ได้เริ่มไปยังไม่ได้
ครบวันแล้ว มีรอยด้วย กลับเข้ามา กลับฝั่งได้แล้วเขียวขาดด้วยนะ ไม่เขียวมาขาดด้วย
เธอคิดว่าเราควรกลับไปดูไอโครงการใหม่ไหม
ไม่ควร
ทำไมอ่ะเขายังไม่ได้ชุดไอ้นี่เลยอ่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งดัมเมเชียนของเขาอ่ะตัวที่เขาอยากใส่ตามน้องนางแบบในไอจีมันเหมือนจะสองสามพันเลยอ่ะ
แนะนำนะ
ทำไม
เอฟ
ไปเอฟบอแต่เราอุตส่าห์มาถึงแหล่งแล้วเนาะ
มันอาจเป็นจังหวะเราไม่ค่อย
หรอมันไม่ใช่ดวงของเราหรอหรือเราจะไปหาเสื้อที่เซนล่าต่อ
ใช่สองตัวนี้ก็สวย น่าอย่างเงี้ยน่าสนใจ
มันก็จะแพงแต่ไม่ได้เดินเซนล่านานแล้ว
ไม่เดินเซ็นทรัลนานแล้วนี่คืออะไรวะ
ก็ไม่ไม่เคยเดินเลยอ่ะเคยเดินหรอเคยเดินแต่เซนปิ่นเซนล่ามีอะไรอ่ะ
ลาดมีเยอะเซนล่าเขาไปกิน อะไรนะ
เพราะว่ากินข้าวตรงนี้ให้มันจบจบจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ไปกินเซนล่า
โกรธอันนี้โกรธ
เอ้า เราจะกินไหน
นี่แหละก็ซื้อเดี๋ยวซื้อกินอยู่นี่
เออ
เขาเป็นคนกินง่ายอยู่เงี้ย
ใช่เหรอเอาอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวเราเราเข้าไปข้างในก่อนแล้วเราค่อยพูดเสียงดังจังเลยเธอแต่เรายังกลับไม่ได้เขายังไม่ได้รองเท้าเลยอ่ะรองเท้าบูทที่เขาอยากได้อ่ะ ไม่ไหวแล้วทุกคนร้อนมากก็คือเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรายอมแพ้กับตลาดปัฐวิกรณ์ได้ของมาแค่สองชิ้นก็คือเสื้อสีเขียวตัวตะกี้กับกับเสื้อ
กับกับเสื้อ
ทอมแอนด์เจอรี่เออสองตัวแค่นั้นแต่ไอสิ่งที่เราตามหามันมันตามหาไม่ได้นะคะแต่ถามว่าที่เนี่ยเสื้อผ้าเยอะไหมก็คือเยอะมากแต่ถ้ามีเล็บในหัวมาก็จะดีก็จะได้แบบเออบางอย่างก็ไม่ต้องซื้อบางอย่างก็ซื้อแต่ทุกอย่างก็คือราคาถูกมากแล้วก็แม้ว่าจะเป็นมือสองนะแต่ว่าพอคัดดีๆคุณภาพดีมากแล้วก็ไม่แบบไม่ได้สกปรกไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากมายเนาะ
เออ เออมันไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
ใช่ เสื้อผู้ชายผู้หญิงก็มีแต่สำหรับเสื้อที่แบบว่าไซส์จัมโบ้จัมโบ้เอ แบบแบบคนนี้นะคะ
ยาก ยาก
มันมันไม่ค่อยมีไซส์สำหรับคนที่แบบอ้วนๆ oversize เท่าไหร่ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวต้องยอมแพ้ไป แต่ว่าคลิปเนี้ยมันก็เลยไม่มีเสื้อผ้าเอาไว้ใส่ให้เพื่อนๆดูอะดิ ว่าแบบใส่ complete look ออกมาเป็นยังไง เอาไว้ติดตามกันในคลิปไอ้นี่ดีกว่า fitting ก่อนไปไต้หวัน <laughs> เดี๋ยวฉันจะทำคลิป fitting ก่อนไปไต้หวันก็คือจะรวมชุดทั้งหมดที่ช็อปมาเลยทั้งแบบ Uniqlo Union Mall ไอ จี แล้วก็ที่นี่ปัฐวิกรณ์เอาไว้ในคลิปนั้นนะคะว่าเฮ้ย fitting ฉันใส่อะไรยังไงไปที่ไหนยังไงยังไงดี เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพื่อนๆจะได้ไม่เสียใจว่าอย่างน้อยก็ต้องมีฟิตคลิป fitting ส่วนถ้าใครที่ติดตามมาจากคลิปที่แล้ว Union Mall นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ คุณผู้ชายก็คือมานั่งอ่านคอมเมนต์แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอมเมนต์ชมจัมโบ้อะนางลอยลอยแบบลอยยาวอะลอยแบบดึงไม่ลงเลย ก็หลังจากเนี้ยวันนี้ของเป้ยังไม่จบทุกคนฝากติดตามต่อไปเป้จะไปทำอะไรไปซื้อของให้เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาจนถึง หนึ่งแสน follower แล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อของแจกเพื่อนกัน แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรดี เดี๋ยวไปหาที่เซ็นลาดละกันว่ามีอะไรซื้อฝากเพื่อนบ้างนะจ๊ะจุ๊บๆมาก ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวไปจะแจกของปังๆให้เพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปช็อปกันต่อจ้ะบาย ตอนนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกากหมูก่อน มาละก๋วยเตี๋ยวโคตรกากหมูคนกากหมูเยอะมาก แย่แล้วทำยังไงดีส่วนจะโม่สั่งเป็นโคตรหมูสับ
คือ คือตอนแรกอ่ะไอ้นี่ก็นึกว่าโคตรกากหมูแล้ว
โคตรหมูสับ อันนี้นึกว่าโคตรกากหมู
ให้โคตรหมูสับ
แต่อันนี้โคตรกากหมูของจริง ใครคอเลสเตอรอลสูงบายนะ ดูดิ
ไหนอะ
เออแย่แล้ว อันนี้กากหมูอืม
ช่วงนี้เธอดุดัน
เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกากหมู
อืม
อืมวันจะแตกกรอบมาก อร่อยมาก
รสชาติต้มยำเป็นไง
ดีดีดีไม่ต้องปรุงเลยอะ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานเค็มลงตัว
อ๋ออืมนัวอย่างเงี้ย
น้ำรสดีมาก อร่อย อร่อย อร่อย
อ๋อ
ถ้ามาตลาดปัฐวิกรณ์นะทุกคนต้องมากินร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวกากหมู
เนื้อกากหมูหน้าตลาด
เขาเปิดสิบโมงถึงสองทุ่ม
แต่ของเธอมันดูว้าวกว่า
ทำไมต้องทำหน้าอย่างเงี้ยตลอดเลยอะเวลาแบบซีดซัสเป็นไงบ้างสำหรับเธอ
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
นี่ขนาดไม่โคตรกากหมูนะยังเยอะ
เยอะมาก เท่าไหร่ แปดสิบเก้า บาทเหมือนกัน โคตรเยอะอะลืมบอกเลยทุกคนสำหรับใครที่จะมาแล้วแบบไม่รู้ว่าปัฐวิกรณ์เนี่ยจอดรถที่ไหนนะคะ มันจะมีที่จอดในตัวตลาดเลยด้วยก็มี แต่ว่าถ้าแบบเอา for sure เลยนะ ปั๊มคาเทคค่าจอด สามสิบ บาท
ถูกมาก
ถูกมากแล้วก็จอดได้เลย แล้วก็มีเด็กปั๊มช่วยเข็นรถด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ารถก็ก็ปลอดภัยอ่ะก็ไม่ต่างจากตรงนั้นหรอกจอดได้ในนี้เนาะคาวเทคนะคะ ก็คือเลยจากโครงปัฐวิกรณ์อ่ะโครงการใหม่มาหนึ่งป้าย ป้ายคืออะไรหนึ่งประตูเออแล้วก็เข้ามา
Break it down.